สวัสดีเจ้า ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน คณะกรรมการประเมินทุกท่านเข้าสู่สวนเกษตรอินทรีย์เจ้า แม่นางวัฒิภา ปัญญากร เป็นรองประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลแม่ตืนนะเจ้า ทำเกษตรอินทรีย์มาเมิน อะหยังต้องมาทำ ตอนนั้นสารเคมีมันแปง ผลผลิตตกต่ำ ราคาอยู่ในมือป้อก๊าคนก๋าง แม่เขาขาดทุนกั๋น ก็เลยมาอู้กั๋นว่าเฮาจะเยียะจาใด ต้องหาทางเลือกหื้อหมู่เฮากั๋นละ พอดีก็อู้กั๋น พอดีได้งานวิจัยชิ้นนึ่งของ สกว. ได้งบประมาณมาส่วนนึ่ง ก็มาทำงานวิจัย มีจื้อว่าเกษตรทางเลือก ตอนงานวิจัยจบลงชีวิตยังดำเนินต่อ เพราะฉะนั้นความเป๋นเกษตรอินทรีย์ตี้เฮาฝังมาตั้งแต่เฮาเริ่มงานวิจัย มันฝังอยู่ในหัวใจ๋ เพราะฉะนั้นก๋านทำเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรเคมีก็ต๋าม ถ้าเฮาจะทำเชิงเดี่ยว ต๋ายกับต๋ายเจ้า เพราะฉะนั้นในระบบเกษตรอินทรีย์เฮาจึงทำเยียะหลายอย่าง ปลูกลำไยเป๋นหลัก แล้วจะมีกระเทียม มีหอมแดง แล้วก็มีปลูกขิง ผักชีต่างๆ นะคะ ต๋ามออเดอร์ตี้เฮาทำกับบริษัทไว้นะเจ้า ทีนี้ในส่วนของลำไย ในส่วนของลำไยนี้มันมีพื้นที่ทั้งหมด 50 ไร่ แต่มันจะมีป่าเนาะ แม่ไว้แบ่งเป๋นป่าสำหรับปลูกเห็ด บ่ใจ้เพาะหื้อเห็ดขึ้นธรรมชาติ เฮาสามารถไปเก็บกิ๋นเห็ดในสวนเฮาได้เลย โดยตี้บ่ต้องไปเก็บในป่าเจ้า ทีนี้ในสวนลำไยส่วนนึ่งแล้วตังปู๊นก็จะมีปลูกไม้ไผ่ บะม่วง ขิง ข่า ตะไคร้นะคะ อันนี้เป๋นพืชเสริม เผื่อว่าเฮาจะได้บ่ขาดทุนเวลาลำไยมันราคาถูกเจ้า ทีนี้เรื่องของลำไย เฮาปลูกส่วนใหญ่เป๋นพันธุ์อีดอเนาะ แล้วทีนี้เรื่องของก๋านขาย เฮาทำ MOU กับบริษัททองพูนฟู้ดตี้ละปูนนะเจ้า ซึ่งเป๋นผู้ประกอบการเกษตรอินทรีย์ เขาจะเอาไปทำอบเนื้อสีทอง เอาไปทำน้ำลำไยในน้ำขิงอย่างเขา เรื่องของก๋านก๊าเนาะ นอกจากนี้เฮายังทำออนไลน์ ขายออนไลน์โดยเครือข่ายเกษตรกรรมยั่งยืนประเทศไทยเป๋นคนเชื่อม ส่วนนึ่ง ทีนี้ก็จะมีก๋านไลฟ์สดจัดงานนะเจ้า ทีนี้อย่างปี๋เนี้ยก็ไลฟ์สดไปแล้ว กับวันตี้ 26 จะเริ่มสั่งของแล้วเจ้า อันนี้ก็ส่วนเรื่องของราคา เฮาจะเป๋นคนกำหนดราคาเอง เช่น เฮาจะขอราคาตี้เต้าใด อย่างส่งออนไลน์นะแม่ขายแค่ 70 บาท ส่งถึงลูกค้า 70 บาทเจ้า เริ่มส่งวันตี้ 26 ก็มีออเดอร์มาประมาณสัก 100-200 กิโลละ อันนี้ลำไยมันบ่ได้ตี้แต๊ แต่แหมสักกำก็จะเก็บแล้วเจ้า แล้วส่วนใหญ่ตี้ขายก็คือตี้ขายหื้อลงเนี่ย เป๋นผู้ประกอบการตี้ทองพูนฟู้ดเจ้า ขายเป๋นเครือข่ายแล้ว บ่ใจ้เฮาคนเดียวนะ มันจะมีกลุ่มของเฮาอยู่ จื้อว่ากลุ่ม ซึ่งมันจะแฝงอยู่ในกลุ่มในของจัดการศัตรูพืชเนี่ย มันเป๋นกลุ่มสมาชิกแหมกลุ่มนึ่งแยกออกไปทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์โดยตรง มันเป๋น เฮาจื้อตั้ง เฮาไปจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนว่าวิสาหกิจชุมชนอินทรีย์แฟร์เทรดลำพูนนะเจ้า ในส่วนนี้เฮาจะมีมาตรฐาน มอน มาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ แต่ส่วนตั๋ว ทีนี้ในเรื่องของกลุ่ม ในเรื่องของกลุ่มเฮาจะมีมาตรฐานของ EU เจ้า เฮาจะมี เปิ้นฮ้องว่าผู้ประกอบการมาเป๋นคนออกค่าใช้จ่ายหื้อเฮา ในส่วนต่อไป ถ้าต่อไปถ้าเปิ้นบ่ออก เฮาก็หารกั๋นออกเองนะเจ้า อันนี้ส่วนนึ่งมันเป๋นข้อเสียตี้ว่าเฮาเกษตรกรต้องออกค่ารับรองเอง ทีนี้ศูนย์จัดการศัตรูพืชมันมาเกี่ยวข้องกับเกษตรอินทรีย์ได้จาใดนะ แต่ก่อนนี้เมื่อทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย เรื่องเปิ้นเฮาปฏิเสธสารเคมีทุกชนิด เฮาจะต้องไปเอามาในป่า ต้นไม้ใบไม้ตี้มันเป๋นสมุนไพรมาสกัด มาหมัก มาดอง ได้ผลพ่อง บ่ได้ผลพ่อง พอมามีศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนปุ๊บ มันเป๋นก๋านทุ่นแรงนะเจ้า ทุ่นแรงแล้วก็ทุ่นขั้นตอนในก๋านทำงานของคนทำอินทรีย์ได้เยอะเลย อย่างเช่น ทางดิน เฮาใจ๊ไตรโคเดอร์มาเป๋นหลัก เฮาฮู้ว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ย มันเป๋นเชื้อปฏิปักษ์ต่อเชื้อราในดินทุกชนิด เฮาจึงเอาเชื้อไตรโคเดอร์มาลงดินผสมกับน้ำหมักป๋าตี้เฮาผลิตขึ้นนะคะ
เริ่มค่ะ
นี่อย่างต้องว่าศูนย์จัดการศัตรูพืชมันมาเกี่ยวข้องจาใดกับเกษตรอินทรีย์ ในเรื่องของศูนย์จัดการศัตรูพืช เฮามีสารชีวภัณฑ์หลายตั๋ว ซึ่งเฮาเป๋นคนแรกเริ่ม เฮาเป๋นคนทำ เฮาฮู้ว่าแต่ละตั๋วมันเก่งจาใด อย่างเช่นไตรโคเดอร์มามันเก่งทางดินเนาะ เชื้อราทางดิน เฮาคิดว่าถ้าตางดินบ่มีเชื้อโรค มันน่าจะส่งผลไปถึงตางบน บ่ต้องมีเชื้อโรค เพราะฉะนั้นแม่ใจ๊ไตรโคเดอร์มาประจ๋ำ ผสมกับปุ๋ยป๋าตี้เฮาหมักเองครับ ปุ๋ยป๋าตี้เฮาทำเอง โดยตี้บ่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เฮาไปขอขี้ป๋าทูจากคนผู้ประกอบการทำป๋าทูในบ้านจะมาหมักคนเดียว ทีนี้ก็ใส่เรื่อยๆ ทุกครั้ง ทุกครั้งตี้มีก๋านหื้อน้ำ เฮาจะใส่ไตรโคเดอร์มาผสมปุ๋ยป๋าไป ส่วนทางใบ เฮาเป๋นคนพยากรณ์ เป๋นคนสังเกต เกษตรอินทรีย์ต้องเป๋นคนสังเกตดูว่ามันมีเชื้อโรคไหม มันมีแมลงไหม ถ้ามันมีแมลง เฮาจะกำจัดตั้งแต่เริ่มแรกเริ่ม อย่างเช่นลำไยเนี่ย พอมาเริ่มจ้อ มันจะมีผีเสื้อแล้วเนาะ บินว่อน นั่นคือมันจะเริ่มมาวางไข่ที่ช่อลำไย จัดการทันทีโดยใช้ BT กับผสมบิวเวอเรีย อันนี้ในสวนได้ทำจริงๆ นะ เพื่อว่ากำจัดไข่หนอนก่อน เมื่อมันบ่มีไข่หนอน ไข่บ่สามารถจะไปก๋ายเป๋นหนอนได้ ในสวนเฮาก็เลยบ่ได้ใจ๊สารเคมีเลยเจ้า บ่ได้ใจ๊บิวเวอเรีย BT ก็บ่ได้ใจ๊ เพราะว่าพอมันบ่มี ต้นสาเหตุมันบ่มีอะ มันก็เลยบ่มี แล้วโดยเชื้อราเนี่ยบ่ได้ใจ๊เลยเจ้า อย่างเช่น ไตรโคเดอร์มาก็ใจ๊แค่ลงดินอย่างเดียว ตังบนเฮาบ่ได้พ่นเลยนะ ถ้าในทางบนก็มีแต่บิวเวอเรียกับ BT เต้านั้นเจ้า แล้วฮอร์โมนตี้เฮาผลิตขึ้น ฮอร์โมนตี้เฮาผลิตขึ้นก็มีฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนหน่อกล้วย และก็ฮอร์โมนนมสด ซึ่งแต่ละตั๋วมันเป๋นฮอร์โมนตี้มีประโยชน์ต่อร่างกายเฮาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพืชก็ต้องก๋านอย่างเฮา เพราะพืชก็เป๋นสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นแม่ยึดหลัก เอาฮอร์โมนสามตั๋วนี้มาผสมกั๋น เป๋นจื้อว่าฮอร์โมนสามพลัง ก็นึ่ง พลังของฮอร์โมนไข่ มันมีแคลเซียม บ่ต้องไปใจ๊ละแคลเซียมโบรอน มันมีแคลเซียม มันมีธาตุอาหาร มีโปรตีน ซึ่งมีกรดอะมิโนสูงมาก แล้วก็มีฮอร์โมนนมสด อันนี้กับเรื่องของนมสดนี่ก็มันเป๋นสารอาหารตี้มีประโยชน์ คือใจ๊นมจากฟาร์มนมสดนะเจ้า ฟาร์มโคตี้ตังบ้านโฮ่ง เตื้อก็ซื้อจากบ้านโฮ่ง เตื้อก็ซื้อจากเอเย่นต์เปิ้นพ่องนะเจ้า นอกจากนี้ก็มีจุลินทรีย์หน่อกล้วย ในหน่อกล้วยเฮาฮู้ว่ามันมีสารแทนนิน ในสารแทนนินเนี่ยมันจะมีป้องกันเชื้อราโดยตรง เอาสองสามตั๋วนี้มารวมกั๋นเป๋นสามพลัง ใจ๊พ่นมาตลอด บ่ได้แบบว่าสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ตั้งแต่เริ่มต้นถึงเก็บหน่วยสูตรเดียวตลอดเจ้า ประมาณเนี้ยเจ้า ทีนี้เรื่องของรายได้เนาะ เรื่องของรายได้ เรื่องของสวนลำไย ปี๋นึ่งก็ได้ประมาณ 500,000 600,000 ปี๋ตี้แล้วได้ 300,000 ปี๋ก่อนได้ล้านป๋ายเจ้า จะไปว่ามันเคมีบ่ใหญ่แม่จะเถียง อินทรีย์บ่ใหญ่แม่จะเถียง ก๋านปลูกพืชโดยตี้บ่ใจ๊สารเคมีใดๆ มันใหญ่ได้ ถ้าศักยภาพของดินเปิ้นดีนะคะ เฮาต้องดูดินเป๋นหลัก ในฐานะคนทำอินทรีย์ เกษตรกรจาวสวนอินทรีย์ตี้มาจากน้ำใสใจ๋จริงแต๊ๆ นะ ตั๋วจริงเสียงจริงนะเจ้า จะฝากถึงคณะกรรมการทุกท่านว่า สารชีวภัณฑ์ในศูนย์จัดการศัตรูพืชของเฮาเนี่ย มันจ้วยได้แต๊ๆ มันจ้วยแทนสารเคมีได้ 100% ถ้าเฮาทำหื้อถูกต้อง ทำต๋ามขั้นตอน และก็มีก๋านเปิดใจ๋และทำอย่างจริงใจ๋ อันนี้ฝากนะเจ้า อันนี้มันมีแต๊ มันดีแต๊เจ้า